พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาเก็บแตงโมในสวนของบ้านพรผู้สร้างกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 3 เดือนที่แล้ว เด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างได้เพาะเมล็ดแตงโม แล้วเอาต้นกล้าไปปลูกในนาข้าวที่เราไถกลบ แล้วยกร่องขึ้นใหม่ ก่อนที่เราจะนำผ้ายางมาคลุม เพื่อสำหรับปลูกแตงโมในช่วงฤดูแล้งค่ะ ว่าแล้วก็ไปช่วยกันเอาต้นกล้าแตงโมลงแปลงกันเลยนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากเลยค่ะ เพียงแค่ใช้ไม้กดลงไปบนผิวดิน ก็จะเกิดเป็นหลุมให้เราสามารถนำต้นกล้าใส่ลงไปได้ค่ะ เมื่อใส่ต้นกล้าลงไปแล้วก็กลบโคนเบาๆ ทำวนไปเรื่อยๆ จนหมดเลยนะคะสำหรับแตงโมแปลงนี้เป็นแปลงเรียนรู้ของน้องๆเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้าง ซึ่งน้องๆแต่ละคนตั้งใจดูแลกันมากๆเลยล่ะค่ะ หลังจากปลูกเสร็จแล้วก็ต้องคอยรดน้ำและฉีดฮอร์โมนน้ำหมักที่บ้านพรผู้สร้างของเราทำเอาไว้ พร้อมทั้งช่วยกันเก็บแมลงออกจากแปลง ใช้เวลาประมาณ 3 เดือน ก็จะได้ต้นแตงโมที่แข็งแรงและมีลูกให้พวกเรารับประทานกันแล้วล่ะค่ะ ครบกำหนดระยะเวลา 3 เดือนแล้ว เราจะมาเก็บแตงโมเอาไปทานกันเลยนะคะ ปกติแล้วแตงโมหลังจากปักจะต้องปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 2-3 วัน แตงโมที่ได้ก็จะมีรสชาติหวาน อร่อย และมีสีแดงเข้มค่ะ และยิ่งเป็นแตงโมที่ไร้สารแล้วด้วย ก็จะมีรสชาติที่หวานกรอบ และมีคุณประโยชน์ที่ดีต่อสุขภาพล้วนๆเลยค่ะ หลังจากเก็บไปได้สักพักก็พบกับน้องแตงโมลูกที่ใหญ่ที่สุดในสวน ลูกนี้ประมาณ 4-5 โลได้เลยนะคะ ผู้ช่วยของน้องๆโฮมสคูลระดับชั้นมัธยม ก็จะเป็นน้องๆโฮมสคูลระดับประถมวัยและระดับประถมค่ะ กิจกรรมรวมกลุ่มแบบนี้ไว้ใจได้เลยค่ะ เพราะเป็นกิจกรรมที่ทุกๆคนชอบทำกันมากๆ ไม่ว่าแตงโมจะเยอะแค่ไหน น้องๆของเราก็ไม่หวั่นเลยค่ะ ไปชมบรรยากาศการเก็บแตงโมของเด็กๆโฮมสคูลบ้านพรผู้สร้างเพลินๆกันเลยดีกว่านะคะ และนี่ก็คือแตงโมที่เราเก็บเกี่ยวได้จากแปลงนี้ค่ะ ช่วยกันขนขึ้นรถแล้วเอาไปไว้ในบ้านกันเลยดีกว่านะคะ แต่ก่อนจะเอากลับบ้านขอเทสดูเนื้อก่อนแล้วกันค่ะ นี่คือแตงโมสีเหลืองนะคะ น่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นแตงโมพันธุ์สีแดง สีแดงสวย แถมยังกรอบอีกด้วยค่ะ ออกแรงกันไปเยอะ เติมพลังด้วยแตงโมหวานๆจากสวนของบ้านพรผู้สร้างกันหน่อยนะคะเด็กๆ อิ่มกันแล้วก็ขนแตงโมกันต่อเลยค่ะ เมื่อมาถึงในบ้าน พวกเราก็จะช่วยกันขนแตงโมลงจากรถแล้วเอาไปเก็บไว้นะคะ แตงโมที่เก็บได้วันนี้เยอะมากๆเลยค่ะ ต้องแบ่งที่เก็บเป็นหลายๆที่กันเลยทีเดียว หน้าผลไม้แบบนี้ที่บ้านพรผู้สร้างเรามีผลไม้สุกเต็มสวนเลยนะคะ เรียกได้ว่าฤดูผลไม้แบบนี้ไม่ว่าจะเช้า เย็นที่บ้านพรผู้สร้างก็ไม่เคยขาดผลไม้ชามใหญ่ๆในสำรับเลยค่ะ สำหรับแตงโมเวลาที่เราจะทานเราก็จะเอามาผ่าครึ่ง จากนั้นก็แบ่งเป็นเสี้ยวใหญ่ๆ ก่อนที่เราจะปอกเอาเปลือกออก แล้วหั่นเป็นชิ้นๆใส่จานพร้อมที่จะเอาไปเสิร์ฟเลยค่ะ ถึงเวลาทานข้าวแล้วเราก็จะช่วยกันเอาไปเสิร์ฟตามสำรับเลยนะคะ นอกจากแตงโมที่เป็นผลไม้ภายในสำรับแล้ว มื้ออาหารในวันนี้ก็น่าทานไม่แพ้กันเลยค่ะ มีทั้งต้มไก่บีบมะนาว ไข่เจียวใส่ชะอม ผัดพริกลูกชิ้นไก่ ผัดกระเพรา และน้ำพริกผักค่ะ เป็นยังไงคะ อาหารบ้านๆแต่น่าทานสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้างด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอดีๆ คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ